มึงเปิดใจได้ไงถึงผมก้าวข้ามผ่านแบบว่าความเป็นผู้ชายกับความเป็นทอมคือเราต้องมองก่อนว่าเราเป็นผู้หญิงเอถ้าเรามองว่าเราเป็นผู้หญิงอะเราจะรู้สึกว่าเราก็คบใครก็ได้เออแต่ถ้าเรายังมองว่าเราเป็นกระเยออะเราก็จะตาแบบผู้ชายถูกไหมเพราะส่วนใหญ่กระเธอต้องคุกจะเอาผู้ชายแต่เราจะมองเราต้องมองก่อนว่าฉันคือผู้หญิงหนึ่งคนเพราะฉะนั้นผู้หญิงจริงๆอ่ะเขาก็คบกับทอมก็ได้คบกับผู้ชายก็ได้คบกับ ผู้หญิงก็ได้แต่ถ้าให้คูคมผู้หญิงกูทำไม่ได้นะกูทําได้อันนี้กูว่ากูทําไม่ได้เพราะแคจะไม่เคยด้วยมั้งแต่คบได้แต่จะให้แบบไปจับจีมิจิแล้วก็ไปมีอะไรกับผู้หญิงกูทําไม่ได้อันนี้กูบอกเลยว่าไม่ใช่ทางกูก็ทําไม่ได้ไม่ใช่ทางของกูเอาจริงไม่ได้เออแต่ทอมอ่ะเราต้องคุยกับเขาด้วยว่าทอมบางคนอ่ะเขาเป็นฟิลว่าเขาวันวว y two เขาจะเรียกันอย่างนี้คูเาก็ยเคยรู้มาก่อนเพิ่งศึกษามา คือถ้าทูเวย์ก็คือเหมือนจะเป็นเลสเบี้ยนเลยก็คือต้องมีอะไรต้องช่วยกันออแต่ถ้าวันเวย์อ่ะก็คือเขาจะทําให้เราฝ่ายเดียวเ,ออเขาชอบกระทําแล้วเราเออไม่ต้องมายุ่งกับเขาอันเนี้ยเราต้องคบทมอย่างกูเนี่ยส่วนตัวกูกูจะคบแค่วันเวย์เออคือไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาก็ไม่ชอบด้วยนะออบางคนไม่ชอบให้มาโดนหน้าอกมาโดนอะไรเขาไม่ชอบนะอ่ะค uh ่ะ huh. เออสมมติกูนอนตกหน้าอกอย่างี้ย แล้วกูบอกอุ้ยนิ่มอะไรนะก็ไม่ชอบนะเป็นฟิลเหมือนแม่เขา้าใจความหมายไหมมันจะมีอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องก่อนเราคบใครเราก็ต้องเช็คก่อนว่าถามเขาตรงๆเลยว่าเธอเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยออสําหรับกูแต่ถามว่าเปิดใจเพราะอะไรก็อาจจะเพราะว่าคบผู้ชายมาหลายคนแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบว่า มันไม่มันไม่สักเซตอ่ะในในเรื่องความรักอะไรเงี้ยก็เลยลองคบกับผู้ทอมดูแต่ผู้ทอมก็แต่เราไม่ได้มองว่าผู้ชายกับผู้ทอมต่างกันนะแต่เราค่รู้สึกว่าเขาอาจจะเซนซิทีฟมากกว่าผู้ชายบางทีผู้ชายมันมันมันแข็งเกินอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่กับเราไม่ค่อยได้นานไงเออปูว็เคยคบหนึ่งคนนะที่เป็นที่เป็นทานอ่ะก็ได้อยู่นะมือเออมันได้แต่แต่ด้วยความที่แบบ อาจจะนิสัยเขาเป็นผู้หญิงมากเกินไปอะไรเงี้ยมันก็เลยไปไม่รอดมจะมีตรงนี้นิดนิดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าบางทีเขาเซนซิทีฟมากไปมากเกินเออแล้วทําให้เราอ่ะหงุดหงิดในบางครั้งเออต้องต้องปรับจูนกันแต่ว่ากูอ่ะก็เคยคบกับทอมมาก่อนหน้านี้แล้วไงแต่ว่าไม่เคยมีอะไรกันคือคบกันแบบ มีคิสมีอะไรอย่างเงี้ยปกติแต่ว่าไม่เคยลึกซึง้งทุกจะม,มีคนนี้คนแรกที่ที่มีแบบว่าลึกซึ้งมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอ,อืก็ลองดูค่ะมันไม่เสียหายเพราะว่าชีวิตเราเกิดมาต้องลองเนาะเปิดใจเนาะเออเปิดใจถ้าเกิดว่ามันคลิกมันไปได้อะ่ะย่าก็ไม่ได้เหมาะอย่างอย่างทอมอย่างคนนี้แฟนอะ่ะคือก็ไม่ได้สูงกว่าเรานะออสูงพอๆกันแต่ ก่อนหนะ้านี้จะคบแฟนที่ต้องสูงกว่าทุกคนอแล้วพอเราสูงสูงพอกันแล้วพอฉันใส่ส้นสูงฉันจะสูง่ะแต่พอคบกันไปแล้วอะความแบบความสัมพันธ์มันทําให้เราลืมตรงเนี้ยจริงไปเลยอะจริงอเออลืมคําว่าแบบสูงเต,ตี้ยต่ำอะไรเงี้ยอ้วนผอมเราไม่ได้คิดตรงนั้นแล้วอะอันนี้กี่เดือนแล้วนะอันนี้คบกันมาประมาณหกเดือนแล้วเออวิทีเดียวเลอนสาวด้วยนะขอบคุณนะเลนะิกนา หวังว่าเพื่อนสาวจะสักเซสกับความรักในเร็ววันนี้นะ,ะได้ค่ะขอบคุณน,นะผผาบนซีเมนจากมาคิวิลติ้งกูรูด้วยนะคะ่ะบนซีเมนนี้นะคะเห็นไหมคะทำให้สวยขึ้นรอ300%นะจริงๆนผ้ผผาทำให้สวยขึ้นเยอะมากถูกใจไหมถูกใจมากทําอะไรบ้างนะคะก็คือมีอ่อผูซะเหลวแล้วก็มีอันนี้คือเข้าสู่บทนะครูซะเหลวนะคะแล้วก็มีเออเขาเรียกว่าอะไรนะทำน้ผาบนซีเมนนะคะ แล้วก็ทําให้มิติหน้าผากดูสูงขึ้นนิดนึงะนะคะแล้วก็มีการรู้สึกจะฟอกซีไอด้วยออ Eye. เออฟอกซีไอเอแล้วก็มีเหมือนแบบทําคิวให้เหมือนแบบออคล้ายๆให้ดอร์ทายแต่ว่าจะอยู่นานกว่าเออมาณนี้ค่ะปังมากสวยมากหน้าแบบเออปังจริงสวยมากกินดีกับเพื่อนสาวจริงมะไปทํากันด้วยนะคะเลิศ <laughs> ปลอ่อพรให้มากี้ได้หนาให้แบบว่าให้มากี้สมหวังความรักในเร็ววันนี้นะคะสาธุกับคนใก